วันอาทิตย์ที่ 19 ที่จะถึงนี้เป็นวันทอดกฐินของวัดวังหินแหละ แล้วอาทิตย์ต่อไปคืออาทิตย์ที่ 26 ตุลา เราจะไปทอดกฐินที่ศูนย์จิตภาวนาชินวงส์ นะก็จะเหมารถบัสไว้คันหนึ่งเหมือนเดิมนะสำหรับโยมที่จะร่วมทอดกฐินด้วย นะหลังจากที่เราทำบุญวันอาทิตย์ที่วัดวังหินเสร็จก็ ใครมี ต้องการนำรถส่วนตัวไปก็ไป ใครต้องการ นั่งรถบัสไปก็ไปนะ ตามความปรารถนานะ ปกติทุกปีเนี่ยอาตมาไปทอดหลายวัดนะทอดผ้าป่าทอดกฐิน นะปีนี้เศรษฐกิจแย่เนี่ยไม่ต้องไปไหนกันเลยนะ อย่าว่าแต่ ไปทอดที่อื่นนะในวัดตัวเองก็ยังแย่นะ ญาติโยมก็ลำบากนะ ก็เลยเอาละทำบุญอย่างอื่นเอานะ ทำบุญด้วยการภาวนานี่แหละนะ กวาดวัดเข้าอยากได้บุญนะ ล้างห้องน้ำ บุญทั้งนั้นนะ ยังโยมไปทำบุญที่วัดไหนก็ช่างตอนนี้นะ ช่วงนี้เทศกาลกฐินเนี่ย นะ ก็อย่าไปทำบาปให้กับตัวเองเพิ่ม ไปทิ้งขยะ นะ ไม่เป็นที่ในวัดอะไรเงี้ยนะ วัดวังหินเน้นๆจังเลยนะ พยายามจัดการขยะเวลามีงานกฐินผ้าป่าทุกปีนะแต่เอาไม่อยู่ ถังขยะนี่ตั้งทียิบแล้วนะ แต่กูทิ้งกูอยากจะทิ้งไหนกูก็ทิ้งนะ ทิ้งอยู่ข้างถังนั่นแหละ จะใส่ในถังก็ไม่ใส่ เขียนติดไว้เรียบร้อยถังนี้ใส่ขยะอะไร นะ ไม่สนใจอยากจะยัดตรงไหนก็ยัดอย่างเงี้ย นะก็เลยกลายเป็นว่า ทำบาปแลกบุญ เป็นภาระของคนอื่นที่จะต้องมาจัดการอีกนะ ยิ่งถ้ามีโรงทานเนี่ยก็จะมีปัญหาอย่างนี้ นะปกติเมื่อก่อนนี่ไม่มีโรงทานนะ เจ้าภาพประปาเจ้ากฐินมานะ ก็จะเลี้ยงเฉพาะเจ้าภาพนะทางวัดก็จะจัดเลี้ยงเฉพาะเจ้าภาพ นะชาวบ้านก็เอาข้าวหม้อแกงหม้อมาช่วยกันอะไรก็ไม่ค่อยจะมีภาระเรื่องของขยะเท่าไหร่ เอาทางหินนี่เป็นวัดแรกๆที่ตั้งโรงทานในวัดนะ ต่อมาวัดอื่นมา ญาติโยมมาทำบุญมาเห็นเขาอ้าวไปทำที่วัดตัวเองมั่งวัดบ้านตัวเองมั่ง เลยกลายว่าเดี๋ยวนี้มีโรงทาน ทุกวัดนะพอมีโรงทานก็มี พวก มาทำบาปทุกวัดเหมือนกันตอนนี้นะ คือไม่ได้คิดจะมาทำบุญมาก็มา ขออาหารโรงทานโน้นโรงทานนี้ขนไปทีนี้ไม่รู้ขนไปทำไมนักหนากินก็กินไม่หมดนะ เอารถซาเล้งมาขนมั่งรถมีทั้งรถเก๋งมาขนก็มีนะ พอเขาเปิดโรงทานรู้เอาละ ขอมันตกลงทานหิ้วอีลุงตุงนั่งกลับไป นะบางคนก็ไปนั่งอยู่ใกล้ๆแถวต้นเงินนะ <laughs> เวลามีกองผ้าป่ากองกฐินพอเผลอหน่อยดึงแวบ ทำท่าจะไปติดต้นเงินนะแบงค์20ไปเผลอหน่อยดึงแบงค์พันติดมือกลับมา <laughs> นี่ก็เห็นมากับตานะ นี่พวกนี้พวกจ้องไปทำบาป ไม่ได้จ้องไปทำบุญ นะสมัยโบราณเห็นไหมเราเคยฟังตำนานเรื่องของกฐินมาเยอะแยะ โอ้เห็นเขาเป็นเจ้าภาพทอดกฐินกันอยากจะได้บุญกับเขามั่ง นะ บริจาคเข็มไปอยากได้ไปเผื่อพระจะไปปะชุนจีวร ขนาดนั้นก็ยังได้อานิสงส์มากคิดดู อันนี้บุญก็ไม่คิดจะทำนะบางคนเป็นอย่างนั้น <laughs> ไปเที่ยวตะเวนทำบาปวัดโน้นวัดนี้เทศกาลกฐินทีนี่แหมอิ่มบาป ไม่ใช่อิ่มบุญนะ กลายเป็นอย่างนั้น นี่ก็เรียกคนไม่ฉลาด นะ คือเอาตัวรอดเฉพาะหน้าเนี่ย นะหากินเฉพาะหน้าไปวันวันหนึ่งพอให้รอดตัวเป็นวันหนึ่งแต่ไม่ได้คำนึงถึงอนาคต นะไม่ใช่อนาคตเฉพาะวันข้างหน้านะอนาคตชาติหน้าด้วย นะชาตินี้เราหิวโหยขนาดนี้ชาติหน้ามันจะเกิดเป็นอะไรคิดดู <laughs> แล้วสมมติว่าชาติหน้ามีอยู่จริงๆอย่างที่พระเจ้าตรัสไว้นะ มีภพภูมิต่างๆอยู่จริงนะมันจะไปเกิดเป็นอะไรกัน ไอ้สภาพจิตที่มัน หิวโหยขนาดนี้นะ เกิดเป็นเปรตแค่นั้นเองจะไปเป็นอะไร ยิ่งตอนนี้วัดวังหินประกาศนะห้าม หว่านทานเวลามีงานบวช ในวัดนะเพราะมีความรู้สึกเบื่อหน่ายพวกนี้นะ เคยไปงานศพโยมอยู่ท่านหนึ่ง นะเราก็โยมก็รู้จักคุ้นเคยดีเนาะก็ไปจูงศพรอบเมรุให้เขาหน่อย อ๋อเขาก็หว่านทานไปด้วย โอ้โหพวกแกล้งทานนี่ไม่ได้สนใจพระจะเดินจูงสายสิญจน์อะไรกูแทบจะวิ่งชนพระกัน เนี่ยแย่งเศษเหรียญโปรยทานเนี่ย มีความเห็นแล้วก็มีความรู้สึกอเนจอนาถใจว่าโอ้ ความโลภแม้แต่เพียงเงินเล็กๆน้อยๆแค่นี้ก็ยังโลภได้ขนาดนี้ โดยไม่รู้กาลเทศะไม่สนใจ อันนี้เป็นเรื่องที่ นะไม่อยากเห็นโยมเป็นอย่างนั้นนะ คือโลภก็ให้โลภประกอบด้วยธรรมหน่อยนะธรรมิยะโลภะเนี่ยนะ คือโลภก็อยากจะ มีเงินมีทองก็ทำมาหากิน นะ ให้เต็มที่แล้วก็มีความสันโดษยินดีในสิ่งที่ตนมีตนได้ สันโดษไม่ได้แปลว่าขี้เกียจนอนอยู่เฉยๆนะสันโดษคือทำเต็มที่แล้วได้อะไรมาก็ ยินดีพอใจแค่นั้น นะไม่ได้ต้องการมากไปกว่านั้น นะทำเต็มความสามารถแล้วมันได้มาขนาดนี้โอเค พอยิ่งอยากได้มาขนาดนั้นก็ยิ่งทุกข์แค่นั้นเอง มันอยากได้ขนาดไหนมันก็ได้แค่นี้แหละ แต่ถ้าจิตใจเราหิวกระหายอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยนะมันก็จะสั่งสมเป็นนิสัย เป็นวาสนา นะวาสนานี่ไม่ใช่เพราะเรื่องบุญอย่างเดียวนะ มันเรื่องบาปด้วยนั่นแหละ มันกลายเป็นวาสนา กลายเป็นนิสัยอยู่อย่างนั้นนะ เกิดภพไหนชาติไหนก็เป็นอยู่อย่างนั้นนะไปอยู่ที่ไหนก็มีแต่คนเขารังเกียจแต่คนที่เห็นแก่ได้เห็นแก่ตัวเนี่ยใครเขาอยากคบค้าสมาคมด้วย นะ เพราะฉะนั้นแม้กระทั่งไปทำบุญ ก็อย่าไปคาดหวังว่าจะต้องได้บุญมากๆอะไรจนเกินไปนะ ให้สังเกตดูใจตัวเองใจเราเป็นบุญจริงไหมเนี่ย ในขณะที่ไปทำบุญเนี่ย นะเพราะฉะนั้นถ้าใจไม่เป็นบุญเนี่ยเบรกไว้ก่อน ปรับใจตัวเองก่อนแค่นั้นเอง นี่เราทำด้วยความโลภทำเพราะอยากให้เขาเห็นว่ากูนี่รวยนะถ้ามีสภาพจิตอย่างนี้เราเบรกตัวเองไว้ก่อน นะเขายิ่งเขายกย่องหน่อยนะบางวันได้ทายกปากหวานเลยนะโอ้ยยอจนก้นลอย ประธานกฐินประธานผ้าป่า ยอจนก้นกระดก นะเป็นงั้น โอ้ยมีเท่าไหร่ควักเท่านั้นอาจะต่อยอดเท่าไหร่ตอนนี้ยอดได้เท่านี้แล้ว ควักกัน หูผึ่งตาตั้ง นะพิธีกรปากหวานอย่างนี้นะ นะ ไอ้ที่ทำไม่ได้เป็นบุญนะทำด้วยโลภะแท้ๆเลยครอบงำใจ เขาสรรเสริญหน่อยโอ้ย นะ ทำด้วยความโลภไม่ใช่ทำด้วยปัญญาเป็นอย่างนั้นนะต้องระวังตัวเอง เอาแค่พื้นฐานง่ายๆอย่างเงี้ยนะ ยิ่งถ้าวางใจดีๆนะไม่ได้ทำเอาอะไรเลยยิ่งดีไปใหญ่ไม่ได้ทำเพื่อจะเอาบุญอะไรสักอย่าง ทำเพื่อเห็นว่าเป็นประโยชน์ต่อสังคมต่อส่วนรวมอะไรก็ลงมือทำ แค่นั้นเองเพราะว่าทุกวัดก็ สร้างมาก็ชาวบ้านนั่นแหละสร้างนะเป็นของส่วนรวม นะพระจะดีจะชั่วเดี๋ยวก็มรณภาพตายจากวัดไปหมดแล้วก็พระรุ่นใหม่มาอยู่แทนนะแค่นั้นแหละ แต่วัดนี่เป็นของส่วนรวม เพราะฉะนั้นปัจจัยเงินทองทั้งหลายที่ยอมทำบุญเอาไว้ทนุบำรุงวัดนะบางวัดในปีนึงได้ 2-3 แสน 2-3 แสนนี่ถือว่าดีแล้วนะไปบางวัดได้ 2-3 หมื่น นะ มีอยู่แค่นั้นแหละทั้งปี นะกฐินทีนึงได้แค่นั้นแหละ วัดวังหินก็เคยเป็นอย่างนั้นนะมีอยู่ปีนึงที่โยมมา เป็นประธานกฐินคน มีสตังค์ในเมืองเป็นโลกนี่นะโอ้ยใจปั้มทอดมัน7 วัดวัดละ 30,000 นะได้อยู่แค่นั้นแหละทั้งปี ค่าน้ำค่าไฟไม่พอจะจ่าย นะเป็นอย่างนั้น นะเพราะฉะนั้นก็ทำก็อย่าทำด้วยความโลภอย่าทำด้วยความคิดว่าโอ้ยคนเขาเห็นว่าเรานี่ ไปทำบุญหลายวัดนะเป็นประธานหลายวัดอะไรอย่างเงี้ยนะหรือทำเพราะต้องการชื่อเสียงอะไรก็แล้วแต่นะถ้าทำด้วยเหตุอื่นนะแปลว่ามันทำด้วยความโลภละ ทำมากได้น้อยนะ นี่ถ้าเกิดว่าเอาละเรามีอยู่แค่เนี้ย20 บาททำกับเขา เขาไปทำวัดไหนก็ขอแทรกเข้าไปหน่อยมี100 นึงทำ นะ เต็มที่ได้แค่นี้แหละนะก็ทำเท่าที่ตัวเองไม่ลำบากเนี่ยนะ ไม่จำเป็นจะต้องไปทำอะไรเยอะแยะมากมาย นะเป็นการอย่างน้อยเป็นการฝึกนิสัยตัวเองให้เป็นคนที่รู้จักเสียสละแบ่งปันแค่นั้นเอง นะแล้วบางคนอาจจะบอกว่าไม่อยากทำบุญกับวัดแล้วพระไม่ดีมีแต่ข่าวเสียหาย ก็ทำดิเลี้ยงหมาเลี้ยงแมว จรจัดจะไปทำบุญกับโรงพยาบาลทำบุญกับเด็กยากไร้อะไรก็ทำทำให้เป็นนิสัยทำให้เป็นอุปนิสัยทำบ่อยๆนะตื่นเช้ามาได้ทำทุกวันยิ่งดีนะได้ตักบาตรทุกเช้า นะได้ให้อาหารหมาจรจัดทุกวันอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ทำอย่างมีปัญญาด้วยนะ เห็นหลายคนไปทำบุญให้อาหารหมาจรจัดเที่ยวไปขอเศษอาหารร้านอาหารที่นู่นที่นี่มา ไปเทเรี่ยราดไว้ข้างถนนหน้าบ้านชาวบ้านเขานะสกปรกเลอะเทอะไปหมด นะหมานึกกินไม่หมดเลยเนี่ย ชาวบ้านเขาก็ด่าเนี่ยอันนี้ ทำบุญแต่ว่า ไม่คำนึงถึง คนอื่นไม่คำนึงถึงส่วนรวมเนี่ยก็ใช้ไม่ได้เหมือนกัน นะโยมหลายคนนะโอ้ยสงสารหมา นะไปเก็บมาแล้วมาปล่อยวัด <laughs> แทนที่จะเอากลับไปเลี้ยงที่บ้าน <laughs> สงสารหมาแต่ดันเอามาปล่อยวัดไม่วุ่นวายไปหมด นะไปวัดไหนก็มีแต่หมาเต็มวัดทีนี้ นะเป็นอย่างนั้น เห็นเคยได้ยินข่าวที่เห็นไหม โอ้ย ทำฟาร์มไก่ไว้ปรากฏว่า มีความรู้สึกกลัวบาปขึ้นมาที่จะขายไก่ เป็นมิจฉาวนิชชาไหมเพราะว่าไก่นี่แล้วไก่ขายไปก็เอาไปเชือดทำเป็นอาหารแค่นั้นเอง นะ ไปเห็นเข้ากับสงสารนะไม่ใช่เจ้าของฟาร์มนะเนี่ยเป็นคนที่เข้าไปเห็น นะก็เลยอยากจะช่วยไก่ก็เลยไปซื้อมาถามหลวงตาที่วัดแห่งหนึ่งหลวงตาผมจะเอาไก่มาปล่อยวัดได้ไหม ได้ หลวงตาตกใจมาทีเป็นรถ10 ล้อ <laughs> คนมา200-300 ตัวเต็มวัดไปหมดทีนี้ นะ ไอ้นี่ก็ใจบุญประหลาดนะใจบุญจะทำให้พระเดือดร้อนอย่างนี้นะ นะ มันก็ทำให้มันเหมาะให้มันสม นะใจบุญก็ดูบ้างถ้าตัวเอง ชอบอย่างนั้นก็เอาหมาไปเลี้ยงที่บ้านเอาไก่ไปเลี้ยงที่บ้านไม่มีใครเขาว่าอะไรหรอกแต่ก็ระวังด้วยนะ ไปเห่ารบกวนชาวบ้านเขาไหม บ้านใกล้เรือนเคียงเขาเหม็นไหมอะไร เวลาเราอยู่กับหมากับแมวเราก็ไม่เหม็นนะใช่ไหมไม่ได้กลิ่นหรอก นะกลิ่นฉี่แมวเงี้ยเหม็นจะตายแต่ว่าไอ้คนเลี้ยงมันไม่ได้กลิ่นหรอกเพราะชิน มันกินขี้ฟันตัวเองเลยไม่เคยได้กินสักทีหรอกได้กินแต่ขี้ฟันคนอื่นเป็นอย่างนั้น แต่คนอื่นก็เดินมาเฉียวก็ได้กลิ่นละ มันกลายเป็นการเบียดเบียนตัวเองโดยอ้างว่าฉันกำลังทำบุญอย่างนี้นะ อันนี้ก็ต้องระวัง นะ ไม่เบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนผู้อื่นต้องเป็นอย่างนั้นนะการทำบุญที่แท้จริงควรจะเป็นอย่างนั้น ไม่เบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนผู้อื่นด้วยนะ โอ้ยอยากทำบุญเหลือเกินเนี่ยที่บ้านไม่มีข้าวสารจะกรอกหม้อลูกเมียกินอะไร ผัวกินอะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็คลั่งพระเกินเหตุโอ้ยพระอรหันต์พระอริยะแห่ไปแล้ว นะหลวงปู่นี่มีบารมีมากแห่ไปทำบุญที่บ้านไม่มีข้าวจะกินจะเอาบารมีอะไร นะ มันก็ทำเป็นพอเหมาะพอสม พอดีพอดีอย่างเงี้ยนะ มีวิธีการทำบุญนี่ต้องเยอะแยะโดยที่ไม่ต้องเสียเงินเสียทองเนี่ยนะ บางคนไม่มีเงินหรอกแต่ไปช่วยงานในวัดจิตอาสาช่วย กวาดช่วยล้างห้องน้ำเวลาเขามีงานอะไรนะ ไปช่วยล้างจานอะไรเงี้ยนะนั่นบุญทางนั้น อยู่ที่บุญเนี่ยมันจะต้องเสียเงินอย่างเดียวนะ ไปช่วยกวาดวัดเนี่ยเห็นมีโยมหลายคนมา กันทั้งครอบครัวเลยบางทีนะ ไม่บอกพระด้วยนะเอาน้ำยาล้างห้องน้ำมาเองเอาแปรงขัดห้องน้ำมาเอง นะแอบทำกลัวพระจะเห็น <laughs> แอบล้างห้องน้ำ นะ พวกโยมเขามาเห็นเขาก็เนี่ยพอครอบครัวได้มาล้างห้องน้ำอยู่บ่อยๆเราก็ได้แต่ชื่นชมอนุโมทนานะ นี่ประเภทอย่างเงี้ยได้บุญจริงไม่ต้องให้ใครเขามาเห็นไม่ต้องให้ใครเขามายกย่อง ไม่ได้มาขอน้ำวัดกินสักแก้ว อาหารก็ห่อมากินเองด้วยนะ ทำเสร็จแล้วก็กลับ นั่นเอง นะ อย่างเงี้ยนี่บุญแท้นะ ไม่ได้หวังอย่างอื่น นะ ยิ่งเอาลูกเอาหลานมาทำด้วยกลายเป็นอะไรกลายเป็นมรดก ทางธรรมนะมรดกบุญติดใจลูกหลานไปนะเนี่ยพ่อแม่พาทำมาอย่างนี้นะสังเกตดูนะ พ่อแม่ตักบาตรทุกเช้าลูกก็ใส่บาตรสังเกตดูทุกบ้านเป็นงั้นเหมือนกันหมดถ้าพ่อแม่ไม่ใส่ลูกก็ไม่ลุกมาใส่หรอก นะไม่เคยเห็นไม่เคยมีแบบอย่างแค่นั้นเอง พ่อแม่ไปปฏิบัติธรรมพาลูกพาหลานเข้าวัดไปกราบหลวงปู่หลวงพ่อโน่นนี่นั่นลูกหลานก็คุ้นชินไม่ต้องอะไรมากไอ้ตัวน้อยๆมานั่งเล่นอยู่ในวัดนะเขาจะนั่งสมาธิกูจะนั่งเล่นอะไรก็เรื่องของมัน นะแต่พอไม่บ่อยเข้าเกิดความคุ้นชิน กับวัดนะจะไปปฏิบัติที่ไหนก็ไม่เคอะเขิน มาได้ยินได้ฟัง ฟังรู้เรื่องมั่งไม่รู้เรื่องมั่งก็ยังดีอย่างเงี้ยนะ อย่างน้อยมันค่อยๆซึมซับเข้าไปเอง นะตามภาษาเด็กของเขา นะตอนเติบโตขึ้นมาเขาจะคิดออกเองเวลามีความทุกข์ขึ้นมาควรจะทำอะไร มีความทุกข์ขึ้นมาแปลว่ามันใกล้จะหมดบุญแค่นั้นเอง เติมบุญให้กับตัวเองหน่อยมันทุกข์อะไร ทุกข์เพราะเรื่องเงินทอง ก็รู้จักให้ทาน นะทุกข์เพราะเรื่องสุขภาพมันก็จะดีรักษาศีลอะไรเงี้ย นะ ทุกข์เพราะว่าโอ้ยใจมันไปยึดถืออะไรนักหนารู้ห่วงคนโน้นห่วงคนนี้กลัวตายอะไรเงี้ยนะ ห่วงตัวเองอ้าวเจริญภาวนาเนี่ยจะรู้วิธีการจัดการตัวเองละ แก้ไขความทุกข์ที่มันเกิดขึ้น ในใจตัวเองได้นั่นเอง งั้นถ้าไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อนเลยจะทำไหมเนี่ย แม้แต่มีใครชวนก็ไม่ไป เฮ้ยนั่งไม่ได้หรอกนั่งแล้วปวดขาใครมั่งนั่งไม่ปวดขา มันก็ปวดขาทุกคนแต่คนจะไม่เอามันก็อ้างไปสารพัดใช่ไหม ไปตักบาตรกันโอ้ยไม่รู้พระจริงหรือพระเก๊ <laughs> เนี่ยเป็นไง นะ บางทีจะพระจริงพระเก๊ก็ไม่ได้สำคัญเลยนะสำคัญเราเคยให้ เอาของไปแจกคนยากไร้อย่างเงี้ยชาวเขาอย่างเงี้ยนะให้ตังค์คนขอทานก็ยังคิดว่าได้สร้างประโยชน์ให้กับเขาช่วย บรรเทาความทุกข์ให้กับเขาใจเราก็เกิดความเบิกบานยินดีขึ้นมาเห็นมีคลิปข่าวพวกนี้เยอะแยะ บางคนมาขอก๋วยเตี๋ยว เมียป่วยอยู่ไม่มีตังค์จะซื้อขอ ล้างจาน ใช้หนี้กันแล้วกันโอ้เจ้าของร้านก็ เอ็นดูเนาะจะให้ไปแถมตังค์ให้อีกต่างหากเนี่ยนะ เรารู้ดีว่าเวลามันไม่มีนี่มันไม่มีจริงๆนะมันลำบากนี่มันลำบากจริงๆ พอตัวเองมีมากก็อยากจะเอื้อเฟื้อเกื้อกูลคนอื่นอย่างนี้เรายังคิดจะได้บุญ นะเหมือนมาคิดเยอะเอ๊ะมันเมียมันป่วยจริงหรือเปล่าวะหรือมาหลอก <laughs> นะถ้าใจดีนะไม่ต้องไปคิดเยอะนะถ้าใจเป็นบุญจริงๆเนี่ย นะ ไม่ต้องไปคิดเยอะ ให้แล้วเรามีความสุขโอเคแล้วนะบุญส่งผลที่ใจเราเดี๋ยวนี้ละใจมีความสุขหน้าตาก็เบิกบานผ่องใส นะ เดี๋ยวจะไปคิดเยอะก็เลยไม่ได้ต้องทำอะไรสักอย่าง นะก็นอน รอความตายไปเป็นวันหนึ่งแค่นั้นเองมีอะไร มันก็ลองลงมือฝึกเอ๊ะภาวนาแล้วไม่เห็นจะมีอะไรดีขึ้นมาเลยทำหรือยัง นะทำหรือยัง นะโดยเฉพาะเวลาที่เราชอบดูคนโน้นคนนี้ คนนี้ไปปฏิบัติมา เห็นมีอะไรดีขึ้นมาเลยนะ ปฏิบัติอะไร ก็ต้องดูต่อนะ ปฏิบัติยังไง หนึ่งปฏิบัติที่ไหนปฏิบัติยังไงใครสอน ที่ปฏิบัติเนี่ยถูกต้องจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะปฏิบัติก็ไม่ได้ไปว่าไปวัดปีละ7 วันแล้วก็เลิกกันไม่ใช่แค่นั้นนะปฏิบัติคือรู้สึกตัวอยู่ตลอดเวลาเนี่ย นะฝึกตัวเองอยู่ตลอดเวลาที่หายใจอยู่เนี่ยที่ตื่นอยู่เนี่ย ถ้ามันรู้อยู่อย่างเงี้ยมันไม่มีปัญญาเกิดที่มันรู้ไปเนี่ยมันไม่ฉลาดกว่าเดิมให้มันรู้ไปเนี่ย นะกิเลสมันก็ฟาดเราอยู่ทั้งวันไม่ใช่ปีนึงไปนั่งสมาธิอยู่5 วันแล้วก็จะบอกว่า ทำไมปฏิบัติแล้วไม่เห็นมีอะไรดีขึ้นจะไปดีอะไร นะ ทำอยู่แค่นั้นจะไปดีอะไร นี่อะไร ไม่ต้องอะไรมากสมมติว่าเราตื่นเช้ามานั่งสมาธิ สวดมนต์ทำวัตรตกเย็นนั่งสมาธิสวดมนต์ทำวัตรแล้วเวลาที่เหลือทำอะไร ก็ฟุ้งซ่านเรื่อยเปื่อยนั่งดูโทรศัพท์ทั้งวัน มันจะเอาอะไรมาพัฒนา มันก็แค่นั้นเองนะ อ่ะสวดมนต์กัน